ECOCAR หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รถที่มาพร้อมความประหยัดใช้งานในชีวิตประจำวัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับรถสวยๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของด้านหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนโคมไฟ multi-reflector กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆ มาพร้อมกับล้อแม็กให้ด้วยสำหรับในส่วนของคันสีขาวสวยๆ ระบบความปลอดภัยดิสเบรกคู่หน้า ภายในสวยใสเบาะสภาพกริบๆใหม่ๆ เปิดประตูมาหอมมาก ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางนั่งสบาย ในส่วนของท้ายรถสามารถเก็บของสัมภาระได้เป็นสัดส่วน เปิดฝาท้ายมีพื้นที่กว้างๆในการใช้งานได้แบบสบายๆเลย เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการรถ ECOCAR ที่มาพร้อมความประหยัด ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ที่ขับสนุกมาพร้อมกับ สี่ สูบด้วย รถมือสองที่มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้ ใครอยากได้ความสบายใจในการซื้อรถยนต์มือสองเอาไว้ใช้ ค่าตัวเบาๆเท่ามอเตอร์ไซค์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่ในเรทเบาๆ สามใบเทาตลอดอายุสัญญา ทักเข้ามาได้เลย แล้วพบกันนะคะ